ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ซื้อ DEWALT อีก ใจพูดกี่ครั้งฮะ FC เบิงครับเบิง ตอนแรกนึกว่าจะพอแล้วครับ เพราะว่า เลื่อยเนี่ย ผมมี DEWALT 670 ตัวหนึ่งแล้วก็Stihl 170C ของเยอรมันตัวหนึ่ง พอน้องเขาบอกรายละเอียดมา ผมก็บอกเฮ้ย ผมก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ซื้อแล้ว แต่ก็บอกว่าเฮ้ย ตัวนี้มันเด็ด ครับผม จัดไปครับผมอย่าให้ เสียของ ลองดูครับ ดีก็ว่าดีไม่ดีก็บอกกันไปไม่ดีครับ เพราะเครื่องมือทุก ชนิดทุกอย่างทุกยี่ห้อมันก็มีดีที่สุดและไม่ดีเหมือนกันครับ อย่างเช่นเครื่องตัดหญ้า ถ้าเราไปตัดไม้มันก็คงไม่ดีนะครับ แต่เครื่องตัดไม้เราคงเอาไปตัดหญ้ามันก็ไม่ดีครับ แล้วผมจะหาช่องเปิดยังไงวะ หรือผมเปิดปิดก็ไม่รู้ ถ้าผมเปิดปิดนี่เดี๋ยว FC ก็จะโทษอีกนะ เพราะ FC เนี่ย บางคนจะแตะไม่ได้ ครับผม แต่กล่องมันบอกว่าฝั่งนี้เปิด ก็ต้องเปิดอย่างนี้ เปิดยังไงวะ เฮ้ย ขอเปิดอย่างนี้ดูก่อน นี่อุปกรณ์ตัดนะฮะ การกอง5นี้ก็เป็นอุปกรณ์ตัด DEWALT รุ่นอะไรผมยังไม่รู้เลย ที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ย กล่องก็บอกว่ามีแต่ ตัวแล้วก็บาร์โซ่แล้วก็ไม่มีแบตไม่มีตัวชาร์จ เปิดยังไง ต้องเปิดอย่างเงี้ย ต้องเปิดอย่างเงี้ย อ๋อ มัน ทำไมหัวทิ่มหรือทิ่มหัว เดี๋ยวดูก่อน ถ่วงเวลาให้นานๆหน่อยครับ เพราะผมก็งงกับเขาว่าเขาจะให้ผมเปิดยังไง อย่างนี้ พอดี ไอเราก็ทุนน้อยเป็นชาวสวน ซื้ออะไรก็ซื้อให้มันดีๆไปเลยครับ ชื่ออะไรก็ตรงนี้นะ ดีที่สุด เปิดมันออกมา ไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวว่าขนาดกล่องเปิดยังเปิดยุ่งยากเลย สงสัยจะไม่ซื้อแล้วครับ โอ้ไม่ใช่ ไป เปิดยังไง เปิดอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวตั้ง น่าจะ เป็นโซ่ครับ ว่า นี่ ตัวนี้เป็นบาร์ครับผม เลื่อยเลื่อยเลื่อย ตัวไม่ใหญ่ครับ คู่มือและประแจ โอ้ดีจังครับ DEWALT ตัวนี้แถมประแจถอดหัวเทียนแล้วก็ตะไบ เดี๋ยวก็มีคนคิดต่ออีกฮะถ้าผมบอกว่าประแจถอดหัวเทียนต้องมีเรื่องยาวอีกครับ โอ้ ขอบคุณร้านลีนะครับ น้องเจที่อยู่พุนพินนะครับ เขาน่าจะแถมเป็นการส่วนตัวนะครับ ติดต่อไปครับได้ข่าวว่าอยู่ห้องนี้ไม่ได้นะฮะเพราะอะไรไม่รู้ขายของถูกไปมั้ง เลื่อยเลื่อยเลื่อย มันเป็นเลื่อย ตัว จับบนนะครับ น่าจะออกแบบไม้ตับบนให้เล็ก เพราะว่า ได้บาร์14 นิ้วมาครับบาร์เล็กๆครับ14 นิ้ว บาร์ค่อนข้าง แกร่งทีเดียวครับ ประกอบบาร์เลยครับ ประแจไขหัวเทียนนะ ชิ้นส่วนออกแบบดีนะที่บอลเนี่ยเป็นมีเนียมนะครับ บอลนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะ ขนาดด้วยพลาสติก โซ่อยู่ไหนโซ่อยู่นี่ ว้าวโซ่โอริกอน โอริกอน โซ่ตัวนี้โอริกอนเป็นโซ่ที่ดีมากครับตัวนี้ผม ซองอ่ะตีคล้ายๆว่าเขา น่าจะเป็นโรงงานในอเมริกานะครับโซ่ตัวนี้ครับ ก็ให้นี่ครับให้ไปอยู่หมุนไปทางหน้านะครับให้เงี่ยงหรือฟันฟันเขาเรียกฟันครับ ไปข้างหน้าแบบนี้ครับ เบาดีฮะผมว่าเลื่อยตัวนี้น่าจะ ใช้แทนเลื่อยที่ใช้เลื่อยมือเดียวอะครับของ DEWALT ตัวนี้ผมว่าน่าจะโอเคกว่า เพราะตัวนี้มันน้ำหนักเบามากครับจับบนนะฮะ ก็ใช้มือบิดไปก่อน ได้ไงวะ ก็ผมก็ไม่ได้ว่าเป็นผู้ชำนาญการนะครับ แต่ผมอะใช้ของพวกนี้แค่นั้นเอง ฉะนั้นอะไรที่ลงตัวเราที่สุดเราก็เลือกแค่นั้นเองครับ บุตเลตใช่ไหม ถูกนะครับถูกต้องนะฮะด้านนี้มันต้องหันมาอย่างเงี้ยครับ บาร์14 นิ้ว 35 เซนนะครับ ก็ความบอกระยะห่างของโซ่ก็บาร์ก็ตีว่า บาร์ตีที่ไหนวะไชน่านะครับบาร์ผลิตที่ไชน่าแต่โซ่ไม่บอก หรือผมมองไม่เห็นก็ไม่รู้ แต่อย่าไปสนใจเลยครับ ผลิตที่ไหนช่างมันขอใช้งานได้ ขอให้ใช้งานได้เป็นพอนะครับ ปิดครับผมปิด นี่คือตัวใหญ่ 670 นะครับ แบตพร้อมครับ ตั้งหย่อนนะฮะตั้งหย่อนตั้งตึงตรงนี้ได้ครับ อันนี้ผมว่ามันตึงไปเนี่ย คลายหน่อย โซ่เนี่ยนะครับเทคนิคการตั้งโซ่ก็คือว่าผมรู้แต่หน้างานว่าถ้าเราตั้งตึงไปนะครับ เราจะเปลืองบาร์นะฮะบาร์จะสึกง่าย แล้วก็มีเสียงดังครับ แล้วบาร์จะร้อน นะครับ ให้มันมีช่วงให้ระยะให้ตัวด้วยนิดนึงครับ แล้วก็ล็อก นี่ครับอย่างนี้ครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันนะครับขอขอบคุณร้านลีอินดัสทรีนะครับน้องเจที่อยู่พุนพินสุราษฎร์ธานีนะครับ ประเทศสุราษฎร์ธานีก็อยู่เมืองไทยเนี่ยฮะอยู่ไม่ไกลครับผม โอ้โหเยอะมาก น่าจะเป็นน้ำมันผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับใช้กับDEWALTลองติดต่อไปครับณขวดนี้ขอบคุณน้องเจมากนะครับ เจบอกว่าขวดนี้ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วนะครับ ใส่ขวดเดียวฮะใช้ได้ทั้งชีวิตครับ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามัน รุ่นอะไรผมยังไม่รู้เลยครับ มันคือ DEWALT อะไรครับเนี่ย อ๋อนี่ครับ นี่คลีบระบายอากาศนะครับของมอเตอร์อยู่นี้นี่คลีบระบายอากาศด้วยความร้อนDEWALT 635ครับผม635นะครับ ผลิตที่ไหนผมไม่ทราบนะครับขึ้นมาแบบนี้ เทาสั้นเมืองเทาสั้น ไม่ทราบประเทศไหนนะฮะต้นทาง มี serial number ตัวนี้ครับ ลงไว้ เดี๋ยวใส่แบตครับผม นี่เดี๋ยวมีเช็ค การคู่มือนะครับ ใส่ป้องกัน หูแล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็ ไม่ใช้กลางฝนระวังน้ำอะไรพวกนี้ครับใส่รองเท้าบูทใส่ safety อะไรต่างๆนานาเขาบอกไว้เยอะแยะเลยครับก็ไม่รู้จะบอกทำไม แบตครับผมแฟกโวลต์นะฮะแฟกโวลต์อย่างเดียวครับตัวธรรมดาใช้ไม่ได้นะครับต้องแฟกโวลต์แฟกโวลต์ไส้ในนี้ไม่ใช่แฟกไม่ใช่ DEWALT นะฮะข้างในยัดเข้าไปใหม่ครับ DEWALT พังนะครับ บอกแล้วครับอย่าซื้อ DEWALT ตัวแรกถ้าคุณซื้อตัวแรกเนี่ยคุณจะซื้อไม่หยุดครับ อ๋อนี่ครับร่ม DCM SCST 635ครับผมชื่อรุ่นครับ เนี่ย บาร์ออกแบบได้สี เทาฮะบาร์สีเทา โอ้เช็ค ผมกดเข้าไปนะครับ กดครั้งหนึ่งก็แบต3ขีดนะครับแล้วก็ พร้อมน่าจะพร้อมใช้งานเดี๋ยวผมกดเลย พร้อมกันเลยนะครับตัวนี้ผมก็เพิ่งได้สัมผัสและกดเนี่ยครับ สังเกตนะครับผม ไกรุ่นนี้จะมี2ชั้นนี่ครับพอเรากด safety ออกเข้าไปแล้วก็ไกจะทำงานได้นะครับ กดนี้กระเดื่องนิดนึงแล้วก็ไกก็จะทำงานได้ตัวนี้จะกดลงนะครับ ไปเลยครับ อีกทีฮะ ไกสองชั้นนะครับนี่ครับ คือเราจิ้งกระเดื่องนี้นะผลักไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ ผลักไปข้างหน้าแล้วกดเลยครับกดนี้ก็กดได้นะครับแต่ต้องกดห้ามไกลไปก่อนแล้วก็กดขึ้นนะครับ ไปเลยครับ นี่ล็อก นี่ทำงานนะกดตัวนี้ขึ้น เขาจะมี สวิตช์เปิดไฟด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเปิดครั้งแรกมันแดงเห็นไหมพอผมกดเข้าไปอีกทีหนึ่ง สีขาวขึ้นมาแดงดับนะครับพอแดงดับสีขาวขึ้นก็กดได้ครับแล้วก็ ดันกระเดื่องข้างหน้าแล้วก็กด เสียงนะครับฟังเสียง ผมว่าเสียงมันดังกว่า ตัว ดังกว่า670นะครับ ผมว่ามันดังนะมันดังมาก เดี๋ยวฟัง670เนี่ยครับเขาจะไม่มีระบบอะไรเลยมีระบบแค่ เรากด ตัว ห้ามไกลลงไปแล้วก็กดไกลได้เลยนะครับฟังเสียงครับ670นี่จะนิ่มแล้วก็นิ่งครับหนัก เพราะว่า670เนี่ยเป็นตัวจับบนงานหนักโดยเฉพาะครับผม ถ้าใครยังไม่มีตัวเล็กนะครับ ผมว่า รุ่นอะไรนะลืมไหนวะ 635ครับผม ปีนะ งานปีนแค่635นะครับผม เดี๋ยวผมตั้ง โอเค สวยมากครับ แล้วก็คล่องตัว งานปีนะ ผมคิดว่าเดี๋ยว ผ่าฟืนนี้สนุกแน่ครับ เนี่ยครับเนี่ย ที่ใช้คือกดตัวนี้นะครับ แล้วก็ กดกระเดื่องไปข้างหน้าด้านนั้นกระเดื่องไปข้างหน้าครับ กด สาเหตุที่มันดังเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันน่าจะยังใหม่แล้วก็รอยpowder coat ต่างๆมันยังติดอยู่และจะเสียงดังแล้วก็น้ำมันก็ลงได้ยังไม่มากครับ เดี๋ยว test จริงเดี๋ยว จะ test จริงตอนเข้าสวนในวันพรุ่งนี้ครับ เรียน FC นะครับ ถ้าคุณไม่พร้อมจริงคุณอย่าซื้อ DEWALT นะครับผมเตือนแล้ว